Yeah.
Oh, and it's Hester's writing.
Oh yeah. Yeah. You read N?
Um, says, Dear Nong, we are thinking of you and hope you are feeling better and recovering well. Love, Andrew and Elizabeth.
Oh,
Do you know who they are?
my friend! My friend!
There we go. They're beautiful.
Oh, thank you. Wow.
Isn't that kind?
I know he very good friend.
Oh.
Um, it's um Andrew, very old friend from Singapore.
Oh.
Yeah. <laughs> สวยมาก ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนของเดวิดเอาให้จ้ะ เพื่อน อ่า เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวน้องจะขอ อ่า ไปถ่ายอ่าวิดีโอบ้านเราให้เบิ่งตั้งแต่ว่า อ่า อันนี้เป็นเพื่อนของเดวิดตั้งแต่เขาเจอกันอยู่สิงคโปร์จ้ะ เป็น เป็นเพื่อนเก่าตั้งแต่อยู่ด้วยกันอยู่ที่สิงคโปร์ หลังจากนั้นเขาจะแต่งเขาแต่งงานแล้ว แต่ว่าเขายังไม่มีพิธี เขาสิแต่งงานกัน เขาจะมีพิธีประมาณปีหน้าน้องก็เปลี่ยนสะโพกใหม่พอดี ทีนี้เขาก็เลยแบบว่าส่งดอกไม้มาให้เป็นกำลังใจให้ให้น้องจ้าน้องออกจากโรงพยาบาลสวยมาก สวยมากๆเลยชอบมาก เดี๋ยวเมื่อน้องผ่าตัดดีขึ้น อ่าจะไปเยี่ยมบ้านเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนมื้อนี้น้องสิพามาเบิงว่าอ่าความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่อยู่บ้านฮีตเตอร์อันใหม่ อันใหม่จ้ะอยู่ในห้องนอน มันก็สิเป็นประตู ประตูก็สิเปิดก็สิเปิด พอดีจังซี้นะ แล้วก็ อ่า ขออภัยในความบ่เรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะน้องยังมาในเรียบร้อย อ่า อันนั้นจ้ะนะผ้าม่าน ผ้าม่านมันสิเป็นอ่ากัน กันแสงจ้ะผ้าม่านกันแสงอ่ะจะเป็นประมาณนี้จ้ะอันนี้ก็ขึ้นได้จ้ะลงช้านิดหน่อยนะจ๊ะเนาะอ่า ประมาณนี้จ้ะ นี่ แต่ว่าน้องก็สิบ่เปิดบ่เปิดหลายก็สิเปิดประมาณนี้ น้องบ่ทันได้ได้อ่ะ เคลียร์ทุกอย่าง น้องว่าน้องสิพายางไปเบิ่งว่าอันนี้คือผ้าม่านใหม่แต่ว่าห้องทางนั้น อ่าเมื่อสร้างทาสีเพิ่น ทาสีปุ๊บเพิ่นค่อยเอามาติดให้เราแต่ว่าตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าดีนะจ้ะหลังจากที่น้องผ่าตัดมา น้องนอนอยู่นี่แบบ อ่ามีแสงแดดเข้ามาน้องก็มืดตลอดเวลามันมันเฮ็ดให้เรานอนหลับสบายจ้ะ ไฟก็บ่ทันได้มาจ้ะไฟเนาะ เดี๋ยวน้องจะพาไปเดินว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงปะเดินอัสดา เจ็บขาจ้ะขาบ่ทอกันได้นี่มามาน้องจะพามา เราดาเลย อันนี้เนาะ อันนี้ก็คือสิเป็นแบบว่าอ่าเครื่อง ปรับสำหรับฮีเตอร์จ้ะ ก็สิมีเปิดสมองห้องนี้นะจ้ะนี่ สิมีเครื่องปรับ สวยนะสวยไหมอัสดา แล้วก็ตรงนี้ด้วยจ้ะ นี่ น่ะ โทมัสอยู่นี่จ้ะโทมัสอยู่นี่ เห็นปะเดี๋ยวน้องเปิดไฟให้ นั่นสวยปะ สวยอ่ะมาดูห้องโทมัสโทมัสมีห้องนอนใช่ไหม ตรงนั้นตรงนึงเธอโทมัสไปดูซิขยับไปดูไปเดินไปนะลูกนะ ค่ะ ยามมื้อเช้ามันสิเปิดเองอัตโนมัติจ้ะสิเปิดเองเลยเพราะว่าเขาตั้งเวลาไว้ อ่าห้องนี้ก็สิ ห้องนี้บ่ทันได้ทาสีตั้งแต่บ้าน เดวิดทาสีนิดหน่อยจ้ะ เด้ ห้องนี้เขาปิดเขาปิดไว้เบิดเลยเพราะว่า อ่าสร้างทาสีเพิ่นบ่ได้มาน้องก็เลยปิดไว้แต่ว่าเฮ็ดให้พี่ๆเบิ่งซื่อว่าฮีเตอร์สวยจ้ะ อบอุ่นมากจ้ะบ้านอบอุ่นนี่มันดีนะเพราะว่า อ่า มันใกล้สิเข้าหน้า autumn แล้วเดือนหน้าเลยจ้ะไปโทมัสมามา หลังจากนั้นเราจะพามาเบิ่งห้อง ห้องจูเลียจ้ะห้องจูเลีย จูเลียมามีก๊อกก๊อกก๊อกนิดหน่อย นี่นี่มามามาดูฮีเตอร์ ฮีโอ้ห้องห้องนอนจูเลียใหญ่นะลูกนี่ นี่ ห้องนอนใหญ่จ้ะของจูเลีย นี่ก็คือ จูเลียน่าจะเปิดอ่าอะไรนะจูเลียน่าจะเปิดอ่า เปิดเปิดหน้าต่างนะลูก
เปิดแล้ว
เปิดใช่ไหมเปิดอ่ะ อันนี้เปิดเองใช่ไหม
เปิดแล้ว
อืมไม่เปิดเหมือนกับมันร้อนจังเลย ไปน้องจะพาเดิน จิเล็บปิดห้องน้ำก็ได้นะลูกนะ อันนี้คือ
Thomas, can you shut the door?
อยากชมัดชัดประตูจูเลียตู And shut the door here. เดินมาหามามีอีกมา แล้วก็ ตรงนั้นอีกที่หนึ่งจ้ะตรงนั้น นั่นนั่นตรงนั้นโทมัสน่ะตรงนั้นจ้ะ เออนั่นแหละมามาทางนี้อีกลูก พี่พี่ก็เห็นเนาะจ้ะเนาะวันที่นี้น้องก็สิมีอ่ะ น้องสิมีโซฟาตั้งหมองหันจ้ะบัดนี้โซฟาตั้งตรงนั้น อ่าทีวีก็สิเอาออกแต่ว่าบ่ทันได้เอาออกจ้ะแต่ว่าโซฟาใหญ่สิอยู่หมองหัน ยาวยาวไปเลยจ้ะโซฟาหมองนี้ก็สิเป็นหมองแนวตั้งสตูดิโอแนวตั้งซีดีแผ่นใหญ่ๆเห็นไหมอันนี้ก็มาแล้วจ้ะนี่งามบ่ อุ่นเนาะอัสดาเนาะมันอุ่นมากเนาะอุ่นไหมลูก โทมัสชอบฮีเตอร์จ้ะ <laughs> โอเค เขาจะชอบ อันนี้น้องก็ได้ดอกไม้จาก อ่าแอนดรูจากกับอ่าอลิซาเบธ เป็นขอบคุณมากๆนะคะ น้องชอบมากเลยดอกไม้มีคนให้ดอกไม้ อ่า เหมือนกับส่งกำลังใจให้เนาะนั่นแหละส่งส่งกำลังใจให้เราดีกว่าอย่างเงี้ยเพราะว่า อ่าน้องไม่รู้นะแต่ว่าน้องเห็นดอกไม้แล้วมันมีความรู้สึกว่าเออมัน มันดีใจเหมือนกับเออคนคิดถึงเราประมาณนี้แหละก็เลยบอกว่าขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแอนดรู and อลิซาเบธ อ่าเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเราอยู่ที่สิงคโปร์จ้ะ เป็นเพื่อนนานแล้วทีนี้ ก็ คุยคุยกันมาตลอดแล้วกะแต่ว่าเดี๋ยวกันไปบ้านบ้านเรางามงามจ้ะบ้านสวยมากบ้าน Amazing มากเดี๋ยวน้องสิขอ อ่าน้องเคยพาพี่ๆไปเทื่อนึงจ้ะตอนเราอยู่อ่ะในเมือง ตอนนี้เราขายบ้านมันที่นี้เราไปอยู่อ่า เราไปอยู่ไสวะ หัดไทยไทยเราไปอยู่หัดไทยไทยแล้วย้ายในเมืองหลังจากนั้นไปอยู่หัดไทยไทย น้องเคยพาไปทัวร์บ้านเราอยู่นั่นล่ะคนนั่นล่ะจ้ะเป็นเพื่อนเก่าแก่ แล้วเราก็เฮ็ดงานเดแล้วอยู่สิงคโปร์เราก็เฮ็ดงานกับเดวิดเรากลับมาอยู่นี่เราก็เฮ็ดงานกับเดวิดตั้งแต่ว่าตอนนี้เราพักผ่อน บ่รู้ว่าเราพักผ่อนโดนปานใดแต่ว่าเราสิแต่งงานปีหน้า น้องผ่าตัดเสร็จค่ะทั้งสองข้างน้องก็จะไป wedding หวังว่านะ <laughs> แต่ว่านี่จ้ะดอกไม้สวยมากไอ้เดวิด
Yes.
อ่า come on Tom โอ้ฉีดน้ำข้างตรงตรงนู้นน่ะหญ้าเกิดแล้วเด้อจ้ะหญ้าเกิดแล้วเดี๋ยวน้องจะพาไป
ห้ามฉีดก่อนอ่าบ่ายสาม
อ๋อห้ามฉีดก่อนบ่ายสามอันนั้นจะเป็นฮีตเตอร์จ้ะฮีตเตอร์อันนึงน่ะนะสวยนะอ้วน
Yeah, looks good.
สวยมากอันนั้นด้วยโทมัสนุ่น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 ไปดูสิพาพี่พี่ป้าป้านะนะไปดูสิบ้านน้องนกจ้ะเอาแมลงวันออกแมลงวันเยอะอยู่นะอ้วน
Yeah, hang on.
เยอะ Come on พร้อมอันบ้านน้องมันหกจ้ะมันบ่ทันได้มีแบบว่าเข่าทีเข่าทางบ่ทันได้มีเลยน้องก็เลยแบบว่าวางละเกะละจะเพราะว่าน้องยกของหนักบ่ได้เก็บของเก็บซอยเดวิดบ่ทันได้มันก็เลยกระจัดกระจายอันใดที่น้องเคลียร์ได้น้องก็สิพยายามเคลียร์ดูดฝุ่นจังซี้แต่ว่าน้องก็เดินได้ปกติแต่ว่าขาบ่ซ้ำกันขาไม่เท่ากันขาข้างหนึ่งยาวขาข้างหนึ่งสั้นแล้วมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกอุ้ยอากาศจ้ะอากาศดีมากเลยนะเดวิดเก็บรองเท้าด้วยนะนี่นี่เห็นปะผู้ใดหญ้าเกิดแล้วจ้ะนะหญ้าเกิดหญ้างามเนาะคือจังอ่าคือจังอ่ายามอ่าเพิ่นปลูกข้าวเพิ่นหว่านข้าวยามสิเป็นแบบว่าเฮาลงนาลงหยังซี้นะอันนี้ตะกร้าจั่งซี้นะมีฟีลแบบนี้เลยแล้วก็เดือนหน้านี่ก็สิเป็นเดือนที่แบบว่า autumn อากาศก็สิลดลงแล้วก็สิเย็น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 ลงจ้ะตอนนี้ก็เย็นแล้วเด้ในบ้านอาจจะร้อนแต่ว่าอยู่ข้างนอกอาจจะเย็นแหละน้องก็เลยว่าเอามาให้เบิ่งงามบ่จ้ะอันอันนี้บ่ทันได้แล้วตั้งแต่ว่าอั่นเพิ่นฉีดให้แม่นบ่เพิ่นฉีดหม้องนี้ให้บัดทีนี้เพิ่นก็ต้องมาดูแลอีกคันหญ้าขึ้นอยู่ประมาณสูงขึ้นจักหน่อยคันมันมีหญ้ามีหญ้าอยู่นี่เพิ่นก็สิมาฉีดหญ้าให้เราเพิ่นก็สิมาดูแลให้เราน้องบ่รู้ว่าจักเทื่อเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแพงจ้ะฉีดหญ้าแต่ว่าน้องก็เลยว่าเอ้าเพิ่นคือเฮ็ดส่ำนี้หลังจากนั้นเพิ่นไปมันบ่แม่นเดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาอีกเดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาอีกใช่ไหมเดวิดเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นก็แบบว่าคันมีหญ้าปุ๊บเพิ่นก็สิเอาแนวฆ่าหญ้ามาฉีดให้เราจั่งซี้เพิ่นจะดูแลเราจั่งซี้นะจ้ะหม้องหั้นก็สิเป็นหม้องตั้งตั้งน้ำตกจ้ะมันมีไฟนะไปดูสิไปดูไฟดิเดี๋ยวน้องจะพาไปดูน้องจะลงได้หรือเปล่านี่ลงจังไดล่ะอัสดาเฮ็ดจังไดล่ะฮะ Hang on hang on มามิจะไปยังไงเนี่ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง โอ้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 โอเค ไปแบบนี้ใช่ไหม
Wow.
เย้โอเค มันสิมีอ่ะ มันสิมีไฟหมองนี่เห็นบ่จ้านี่นี่น้องน้องไงเพิ่นต่อไฟให้นี่นี่ ต่อไฟนี่มันบ่มันก็สิเปิด เสียบเสียบปลั๊กข้างในมันสิมีปลั๊กปลั๊กข้างในน้องก็สิเอาอ่าเฮ็ดฐานขึ้นมานี่เฮ็ดฐานแล้วก็สิมีน้ำตกไปจั่งซี้ประมาณนี้จ้ะหม้องหั้นแม่นบ่หม้องหั้นก็สิเป็นคอนกรีตไปฮอดยาวพู้นเลยจ้ะคอนกรีตยาวไปเลยอ่า inside บ้านลูกทำแบบนี้ทำมาทำแบบสวยมาก สวยป่ะจ้ะสวยสวยเนี่ยสวยไปตอนนี้ก็สิเป็นประมาณอยู่ กี่ทุ่มแล้วอัสดา กี่ทุ่มแล้วฮะกี่ทุ่มแล้วลูกเดวิดช่วยหน่อยทำยังไงนี่ I I I don't know บาง
อ่าบางทีจะหันเลี้ยวกลับ
No, I can't. โทมัสอยู่ไปเดินข้างบนแป๊บนึง Hang on, hang
ไม่ใช่อ่าผมจะครับ
hang on. What what I do?
อ่าบอยอันนี้ผมจะช่วยคุณ
Okay, one, two, three. Yeah. มันขึ้นยากจ้ะ One, two, three.
อือฮึ
<laughs> ขึ้นยากจ้ะ
อืม yeah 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 good yeah good yeah.
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณมาก ๆ จ้ะ สามีเป็นดีดีจ้ะ น้องก็เลยแบบว่า เออ อยากเอา เดี๋ยวสิมาเว้าหลัง หลังความตายให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดน้องยน้องยังไม่เคยเล่าให้เดวิดฟัง แต่ว่าน้องเล่าให้แอนฟังเพื่อนที่เพื่อนที่มาวันนี้จ้ะเรามาสามมื้อแล้ว มื้อวานมื้อวันเสาร์มื้อวันอาทิตย์แล้วก็มื้อนี้เป็นเพื่อนที่แบบว่าสนิทกันที่ลูกเราเป็นคือจั่งโทมัสนี่แหละนี่เราอยู่หม้องนี้ใกล้ๆกัน เป็นเพื่อนกันก่อนนานจ้ะ สวยไหม เราอ่ะเราไปผ่าเราไปเอามดลูกออก เอาออกเบิดเลยจากข้างใน เพราะว่า อ่า เราไปหาหมอเราเป็นอ่า เขาเขาเอิ้นอิหยังก็ประจำเดือนแม่นบ่ประจำเดือนอยู่สองปี มันไหลออกไหลออกไหลออก บางคนก็บอกว่าเออมันบ่เป็นหยังตั้งแต่ว่าเราก็เลยไปหาหมอหมอพิเศษสำหรับอันนั้น เขาก็เลยบอกว่า เออคันจะเอาไว้โดนกว่านี้อาจจะเป็นมะเร็งมดลูกก็ได้ ทีนี้เราก็เลยไปผ่าแต่แปลกน้องกับแอนนี่สิแบบว่า หายหายไปโดนเด้จ้ะเพราะว่าเด็กน้อยใหญ่แล้วเราบ่สามารถที่จะแบบไปไปเล่นนำกันได้คือตอนตอนโทมัสตอนน้อยๆจักหน่อยก็โทรน้องออกบ่โทมัสอยู่ไสเราไปเล่นนำกันได้ตั้งแต่ว่าเด็กน้อยใหญ่แล้วเด็กน้อยก็สิมีโลกของของเด็กน้อยแดเนียลก็สิเป็นแบบว่า ไปเฮ็ดกิจกรรมของเจ้าของโทมัสก็สิอยู่บ้านจูเลียก็ใหญ่แล้วจั่งซี้ลูกเลาก็ใหญ่จั่งซี้มันก็เลยบ่ได้มาหากันตั้งแต่ว่านี่แหละจ้ะเพื่อนเพื่อนจริงๆเพื่อนบ่ทิ้งกันเลยสิเป็นแบบว่าช่วงน้องรถรถตำเขามาตำน้องเขามาตำเราก็อยู่นำช่วงน้องผ่าตัดเราก็อยู่นำช่วงนี้ช่วงที่ผ่าตัดใหญ่นี่เราก็อยู่นำโดยบ่ได้มัดโดยบ่ได้โดยไม่ได้มัดนัดหมายเนาะโดยบ่ได้นัดหมายเลยจ้ะ เราย่างผ่านมาน้องก็เลย hi say hi เราซื้อ hi แอนก็เลยบอกว่าฉันจะไปผ่าตัดเราก็เลยว่าฉันจะไปผ่าตัดเธอจะไปโรงพยาบาลใดน้องก็เลยบอกว่าอ๋อโรงพยาบาลอ่าของอ่า Southern Cross เราก็เลยบอกว่าเราคือกันมันที่นี่มื้อเดียวกัน <laughs> นี่คือความตลกจ้าเนาะนั่นล่ะโอเคเด้อไปมาโทมัสมาเข้าบ้านก่อนนิดหน่อยเฮ็ดให้พี่ๆเบิ่งจ้ะว่าบ้านมันเป็นจั่งใดนี่ล่ะบ้านมันเป็นแบบนี้ล่ะมันก็สิบ่ทันได้ก็สิบ่ทันได้ได้มีหยังความเปลี่ยนแปลงหลายผ้าม่านหม้องนี้แม่นบ่เพิ่นบอกว่าคันติดตั้งก็ติดตั้งได้เลยตั้งแต่ว่าน้องคิดว่าน้องอ่าถ้าคนทาสีให้มันเรียบร้อยเฮาค่อยเฮ็ดจ้าคันคันคันเฮาเอามาติดแม่นบ่ทาสีบ่เรียบร้อยเพิ่นสิเดี๋ยวมันสิถูกผ้าม่านจ้าผ้าม่านมาแล้วหมดแล้วนะแต่ว่าเพิ่นติดแค่ในห้องห้องนอนให้เฮาห้องนี้เพิ่นสิแบบว่าเอาไว้ซะก่อนเหลือแค่มูลี่จ้ะมูลี่เดี๋ยวมูลี่ก็มาขอบคุณนะคะขอบคุณจากใจที่ติดตามพี่ๆทุกคนค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย